สวัสดีค่ะ พบกับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันลตินันท์ประจุสานนท์ค่ะ มาเริ่มกันด้วยข่าวแรกนะคะ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปด นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลและคณะครูในสังกัด ร่วมขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน และถ้วยรางวัล ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาว ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณจุดตัดสินหน้าวัดพระอินทร์แปลง โดยมีนายวรวิทย์พิมพนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีค่ะ
ท่านปริญญาเอก บุญปอนนะคะ ทองสุวรรณราชนะคะ ท่านศึกษาธิการกีฬาแขวง
ระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองนครพนม จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาว ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สุวะแดงมันใครจะน็อกใครจะน็อกใครจะตีใครจะน็อกใครจะกอดเข่ากอดเข่าแล้วตีน็อกเอาได้หรือไม่ได้ ไม่ได้อ่านเอาไว้สี่วางลินบอกว่าระเบิดไปผายดีให้นำมาสว่าง
วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมพิธีปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาว ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้ง สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภท สิบสอง ฝีพายได้แก่เรือเจ้าปู่กกต้อง หกเซียนเทวดา สอง ประเภท สามสิบห้า ฝีพาย ได้แก่เรือเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวไว สาม ประเภท สี่สิบ ฝีพาย ได้แก่เรือเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวไว และ สี่ ประเภท ห้าสิบห้า ฝีพาย ได้แก่เรือสิริวาริน โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี และมอบรางวัลแก่ผู้ชนะทุกรายการ ณ บริเวณหน้าวัดพระอินทร์แปลง วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล คณะครูในสังกัด รวมถึงชุมชน ร่วมขบวนแห่ปราสาทผึ้ง และพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ ณ ถนนอภิบาลวันชา จากบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ถึงศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนม และจัดพิธีปิดงานประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ บริเวณหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนม โดยมีนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ศูนย์ป้องกันสาธารณภัย เทศบาลเมืองนครพนม ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านไม้สองชั้น ใกล้โรงเรียนเทศบาลสองถนนบำรุงเมือง จึงได้นำรถดับเพลิงไปสกัดเพลิงไหม้ พร้อมรายงานให้นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารออกไปอำนวยการดับเพลิง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดควบคุมเพลิงได้อย่างทันท่วงที เวลา สิบแปด นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลก จังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ณ เวทีการแสดงแสงสีเสียง บริเวณหน้าวัดโพสีค่ะ เวลา สิบเก้า นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีที่ได้เดินทางมาเยี่ยมถนนคนเดินเทศบาลเมืองนครพนม พร้อมพบปะและให้กำลังใจประชาชนที่มาค้าขายในช่วงงานไหลเรือไฟโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ด นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและคณะครูในสังกัด ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานพญาศรีสัตตนาคราช และถนนนิตโย โดยมีนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธี วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมงานกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดไตรรัตน์วนาราม วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิวัฒน์ เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม มอบหมายให้งานรักษาความสะอาด ฝ่ายบริการสิ่งแวดล้อมกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกปฏิบัติงานเก็บขยะตกค้าง บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม ภายในศาลากลางจังหวัดนครพนม และบริเวณแลนด์มาร์ค หลังเสร็จสิ้นงานประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เทศบาลเมืองนครพนม โดยการนำของนายนิวัฒน์ เจียวริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมกับมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ขอเชิญทุกท่านร่วมชมคอนเสิร์ตวัฒนธรรมเพลงล้านช้าง ลาวเขมรและภูไทย โครงการดนตรีประจำชาติ บนความแตกต่างความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บริเวณลานพญาศรีสัตตนาคราช สามารถเข้าชมฟรีได้ตลอดงานสำหรับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกับดิฉันรัตตินันท์ประจุสานนท์ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย